มาครับพี่น้อง หนุ่มหนองกี่พาไปยามเบ็ดตอนเช้า ยามเบ็ดตอนเช้ากันครับ อันนี้ก็ถืก นี่ก็ถืก นี่ก็ถืก มา ปลาค่อ ปลาค่อ ปลาค่อใหญ่ โอ้ ตัวใหญ่เลยเพีย พัน พัน พัน
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อู้ เด้อ
แต้มแรก
แต้มแรกครับ แต้มแรก เอามาอีกกัน อุ้ย แล้วใส่ ไปต่อกันครับ ต่อ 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 มา เป็นแบบนี้มาใส่ เดินแบบนี้มาใส่กัน นี่ตัวนี้อ้วนเลย ยามนี้ นี่มันก็ถือ นี่มันก็ถือ หลังนี้ถืออีกแล้ว หลังนี้ถือแล้ว หลังนี้ถือแล้ว ฮ่องกงเลย เออ ตัวมันไม่ใช่เหรอ
หาเห็นบ่ล่ะ นี่
ตัวมัน เห็นแล้ว เห็นแล้วปะ โอ้ ตัวนี้เป็นโล ตัวนี้เป็นโลแล้วตัวนี้
ปลาหยัง
คอ คอ ดู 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 ดู
โอ้ย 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 หลุดซะเนาะ
ใส่ในสายขวางครับ ปลาใส่ในสระ หากินในสายขวางเลยตัว นี่นะ นี่คันโป่งเลย เดี๋ยว เออ สองตัวใหญ่เลย เปลี่ยนเบ็ดใหม่ เอาแต่ก่อนใส่เบ็ดมันล่าบ่ได้ ตัวนี้เปลี่ยนเบ็ดใหม่ นี่สองตัวใหญ่เลย มาแล้ว มาแล้ว พยายามต่อพยายามต่อ เดี๋ยว อีกตัวนึงอีกตัวนึง ตัวยังไงเล่น เฮ้ย ยามต่อ มันพันกันมัน ไปดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ซื้อมาใส่เด้อ ใส่ได้สายขวาง ใส่เงี้ยเขียดครับ
โอ้ ไก่กับพ่อไก่
อู้ เดียวกันเลย ตัวนี้ใส่เงี้ยอีหลีด้วย
เงี้ยขี้เหล็ก
ตัวนี้ถือเงี้ยอีหลี ตัวนี้ถือเงี้ยเขียด เดี๋ยวพยายามไปต่อก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิมาให้เบิ่งว่าสิได้หลายได้น้อย เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่ง นี่ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เชือก เชือก ตกใจเลย
ปะโถ ตัวนี้แม่
รุ่นโล ตัวนี้รุ่นโล มานี่แล้วพี่น้อง มานี่แล้วเพื่อน โอ้ พัน
ปลาตัวนี้ตัวใหญ่ใหญ่เนี่ย
นี่เกือบหลุด
มันเป็นโลตัวนี้
นี่เกือบหลุด นี่ไปถ่ายเขานี่หลุดไปกินเลยนี่ ดูพี่น้อง โอ้ มันอีกแล้ว เอาคูมาใส่ เอาคูมาใส่ บ่แม่นปลาตลาดนะครับ เดี๋ยวปลาสะ ปลาได้สะเจ้าของ แต่หัวก็ได้ หัวก็เอาได้ เออ ได้ยินเสียงดิ้นอีกอยู่ ยาเบ็ด ยาเบ็ดทัดเหมือดอยู่พี่น้อง เกือบหลุดว่ะ
ไปสากคนนี้หลุดแล้ว
เกือบไปเลย เกือบไปเลย โอ้ เต็มคูเลยเหรอนี่ ไป ตุยเดียว แข็งแกร่ง
แต่เหิงหมู่นั่น
ไปติดแต่เมื่อคืนนี่ ยาติดแล้วครับ
ก็ได้ยินเสียงสวบปับปับไปทางนี่
มีเงินหน้าบ่ได้ใส่ ใส่ในสระ
เสร็จแล้วบ่
เสร็จแล้ว
ไป เดี๋ยวไปสรุปผลงานให้พี่น้องฟัง
นี่ครับ สรุปผลงาน ได้สี่ตัวครับ เมื่อคืนได้ปลาบู่ตัวหนึ่ง เมื่อคืนได้ปลาบู่ตัวหนึ่ง อันยกโทรศัพท์ออกมาว่าสิถ่ายคลิป หลุดซ้ำตัวหนึ่ง แล้วก็สิได้ห้าตัว ปลาค่อห้าตัว ปลาบู่ตัวหนึ่งครับ สรุปแล้วห้าตัวครับ เมื่อคืนปลาบู่ตัวหนึ่ง ปลาบู่เฮ็ดไว้แล้วครับ ปลาบู่ตัวใหญ่เติบครับ แต่หา ว่าแต่อันหาเหยื่อไปใส่ก็พอได้กินอยู่ครับ ในสระ ใส่ในสระนะครับ บ่ได้ไปใส่ทางอื่น แต่ก็ปลาในสระกับปลาฉลาดเด้อครับ เอายาก <laughs> นี่ถือว่าประสบผลสำเร็จครับ ไปซื้อเบ็ดบ่เสียเที่ยวครับ ซื้อเบ็ดมาเปลี่ยนใหม่ อันมานครับมื้อนี้